มาครับ มาหั่นเนื้อหมูกัน ผัดกะเพรา มาหั่นช่วยนะจ๊ะหน่อยนะ กะเพราชิ้น กะเพราชิ้น ไม่ใช่กะเพราสับนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่ครับมา เรามาหั่นกันดีกว่า หั่นเป็นชิ้น เป็นตอน เป็นตอน พี่น้องเอ้ย วันว่างของเราทำกับข้าวกินดีกว่าพี่น้องนะ ทักทายไปหาเพื่อนร่วมทางกัน ส่งกำลังใจให้กันและกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และโปรดใช้จักรยานในการรับชมพี่น้องนะ ทำกับข้าวกัน วันว่างของเรา เฝ้าแต่หาแนวอยู่แนวกินพี่น้องเนาะ อาจจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยนิดนึง ต้องขอโทษขออภัย ว่าตื่นมา ใส่เสื้อกล้าม ฝนตกปรอยๆ ฝนตกรินๆ ก็สุดยอดแล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับ มีปลาหมึกด้วย ปลาหมึกก็มี หั่นปลาหมึกไปเลยพี่น้องเนาะ แซ่บๆ นะจ๊ะ
มีข้าวอันนั้นอยู่
ข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว
นี่ ทำกับข้าวกินกันเนาะนะจ๊ะครับ วันหยุดของเรา วันหยุดของเรา ไม่ได้ไปไหนครับวันนี้ ทำกับข้าวก่อน เดี๋ยวก็จะไปส่งข้าวตังก่อน สายๆ หน่อย รับจ็อบพิเศษ <laughs> สั่งว่า นี่ครับ กินกะเพราทะเล บวกกะเพราหมู ใส่ด้วยกัน ไปด้วยกันนะ
อร่อยมาก
แซ่บแน่ ใส่น้ำมันหอยเข้าไปเดี๋ยว โอ้ย หอมอร่อยเชียวล่ะ ถึงน้าจ๊ะไม่หล่อ ถึงน้าจ๊ะไม่สูง ทำกับข้าวอร่อยนะ เขาบอก เขาบอก ลองเบิ่ง ฝีมือใครจะเด็ด ฝีมือใครจะดี ต้องลองที่ฝีมือกันพี่น้องอะ กับข้าว แล้วแต่คนมักคนชอบ บางคนก็ทำกับข้าวอร่อย บางคนก็ทำซักผ้าดีนะ บางคนก็ถูบ้านดีนะ บางคนมันดีต่างกัน มีดีคนละอย่าง พี่น้องเอ้ย มีดีเหมือนกันก็ไม่ได้พี่น้องอะ ทำเกินหน้าเกินตาอีก <laughs> กินข้าวกันดีกว่า กะเพราหมึก หมึกกระดอง ของชีวิตพี่น้องนะ หมึกกระดองของชีวิต มากินข้าวกันกับนะจ๊ะ มากินข้าวกันครับ ทำกับข้าวกินกันแต่ละวัน แต่ละวันตื่นมาหาอยู่หากิน สุดยอดอาหารบ้านเรา ผัดกะเพราหมูหรือผัดกะเพราไก่ ได้ทั้งหมด นี่เราก็จะใส่เห็ดด้วยพี่น้อง นี่ครับ มีเห็ดนางฟ้าหรือเห็ดนางรมบ้านเราใส่ด้วยกัน ไปด้วยกัน แซ่บแน่อร่อยจังวันนี้ สุดยอดเชฟบะนะจ๊ะ ฝากด้วยกันละกัน ทำกับข้าว ใส่หมูชิ้น แซ่บๆ นำกันครับ สำหรับวันนี้นะจ๊ะมาส่งกำลังใจให้ชาวครีเอเตอร์ทุกท่าน อย่าท้อ อย่าถอย ขยัน หมั่นเพียร ลงคลิป ปังแน่นอน ปังแน่นอน สวัสดีครับ